กลุ่มแนวร่วมทหารคชิน เค ไอ เอ บุกโจมตีฐานที่มั่นของทหารพม่าหลายแห่ง และสามารถยึดได้ฐานทัพของทหารพม่าเป็นจำนวนมาก และยึดได้ฐานทัพตามหมากขามนั้นหนึ่งแห่งด้วยนะครับ นอกจากนี้ยังมีรายงานอีกว่าทางกองทัพคชินสามารถยิงโดรนเครื่องบินของทหารพม่าอีกด้วย ข่าวประเด็นทั้งหมดนี้จะเป็นอย่างไรเราติดตามพร้อมกันครับ สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องชาวไทย ชาวไทยใหญ่และชาวกะเหรี่ยงทุกท่านนะครับ วันนี้ก็เป็นวันที่ สิบสอง เดือนมีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด สำหรับในรายการข่าวนี้นะครับ ผมจะนำข่าวเกี่ยวกับการปะทะสู้รบกันที่เกิดขึ้นในพม่านะครับ ไม่ว่าจะเป็นในรัฐคชิน ในรัฐยะไข่ และในรัฐกะเหรี่ยง มารายงานให้ทุกท่านได้ฟัง เกี่ยวกับการปะทะสู้รบกันในพื้นที่รัฐคชินนะครับ มีรายงานว่าทางทหารคชิน เค ไอ เอ บุกโจมตีฐานที่มั่นของทหารพม่าหลายแห่งและสามารถยึดได้ฐานทัพของทหารพม่าเป็นจำนวนมาก เมื่อในวันที่ เก้า มีนาคมในช่วงเวลาหนึ่งทุ่มนั้นนะครับ กลุ่มแนวร่วมทหารคชิน เค ไอ เอ สามารถบุกยึดได้ฐานทัพของทหารพม่า ฐานทัพตามหมากขามที่ตั้งอยู่ในพื้นที่จังหวัดพาก้านในรัฐคชิน ทหารพม่าที่ประจำการอยู่ในฐานทัพแห่งนี้นะครับ ได้ถอนกำลังพลไปอาศัยอยู่ในพื้นที่ฐานทัพบนดอยกระต่ายนั้นนะครับ เมื่อในวันที่ เก้า มีนาคมนะครับ ในช่วงเวลาบ่ายสองโมงนั้นเหมือนกัน ฝ่ายทหารคชิน เค ไอ เอ สามารถเข้ายึดได้ฐานทัพของทหารพม่า ที่ตั้งอยู่ในพื้นที่บนดอยขยาปอม ซึ่งใกล้กับตัวเมืองลายจ่าศูนย์บัญชาการใหญ่ของกองทัพคชิน เค ไอ เอ นั้นเหมือนกันนะครับ หลังจากฝ่ายทหารคชิน เค ไอ เอ สามารถเข้ายึดฐานทัพของทหารพม่าได้แล้วนะครับ ทางฝ่ายทหารพม่าก็ได้มีการส่งเครื่องบินรบมาทิ้งระเบิดใส่ในพื้นที่ใกล้กับตัวเมืองลายจ่าไม่ต่ำกว่า เจ็ด ครั้งด้วยเช่นเดียวกัน ในวันเดียวกันนั้นเองนะครับ ในช่วงเวลา เก้าโมงเช้านั้น ทางกองทัพคชิน เค ไอ เอ สามารถยึดได้ฐานทัพของทหารพม่า ฐานมสานกองนะครับ ที่ตั้งอยู่ในพื้นที่ลาเกียปอมนั้นเหมือนกัน เมื่อในวันที่ แปด นั้นก็ได้ปลุกโจมตีทหารพม่าในจังหวัดซอมปลาปอมนะครับ ในเขตปุดาโอ สามแห่ง สามารถยึดได้ฐานทัพของทหารพม่าบางส่วนนะครับ นอกจากนี้นะครับ เมื่อในวันที่ สิบสอง มีนาคมในวันนี้เองนะครับ ทางสื่อข่าวคิตตี้มีเดียรายงานว่า เมื่อในช่วงเวลาตอนเย็นของเมื่อวานนี้นะครับ ทางกองทัพคชิน เค ไอ เอ สามารถบุกยึดได้ฐานทัพของทหารพม่าที่ดอยกระต่ายนะครับ ซึ่งเป็นฐานขมยะ หนึ่งหนึ่งเก้า ที่ถอนกำลังพลมาจากฐานทัพตามหมากขามนั้น ผู้บัญชาการของฐานทัพขมยะ หนึ่งหนึ่งเก้า นี้เป็นพันเอกแตดป่ายทุนนะครับ ซึ่งเป็นพี่น้องกันกับเจาะมินทุนโฆษกของรัฐบาลทหารพม่าถูกสังหารในการสู้รบในครั้งนี้ด้วยนะครับ นอกจากนี้นะครับ การปะทะสู้รบกันที่เกิดขึ้นอย่างดุเดือดในรัฐคชิน มีรายงานว่าฝ่ายทหารคชิน ยิงโดรนเครื่องบินของทหารพม่าที่ไปทิ้งระเบิดใส่ในจังหวัดวายเหมาะอีกด้วยนะครับ เกี่ยวกับเรื่องนี้นะครับทางพันเอกหนอปูนะครับซึ่งเป็นโฆษกของทหารคชิน เค ไอ เอ กล่าวว่า เค ไอ เอ นะครับได้ยิงโดรนเครื่องบินของทหารพม่ารุ่น เอ็ม ไอ สามสิบห้า ที่ไปทิ้งระเบิดในพื้นที่อ่องแม่หนึ่งและอ่องแม่สองในจังหวัดวายเหมาะในรัฐคชิน เครื่องบินของทหารพม่าลำดังกล่าวจะตกหรือไม่นั้นนะครับยังไม่ทราบอย่างแน่ชัดในขณะนี้ทางฝ่ายทหารคชินกำลังค้นหาอยู่นะครับทั้งหมดนี้ก็เป็นการปะทะสู้รบกันที่เกิดขึ้นอย่างดุเดือดในรัฐคชินตอนนี้นะครับ ทางฝ่ายทหารคชินนะครับได้นำกำลังพลส่งกำลังทหารปลุกโจมตีฐานที่มั่นของทหารพม่า หลายแห่งในคราวเดียวกันนะครับทำให้การสู้รบกันนั้นเกิดขึ้นอย่างดุเดือดนะครับคาดว่าฝ่ายทหารพม่าอาจจะหมดสิ้นในรัฐกชินก็เปลี่ยนไปได้นะครับ นอกจากการปะทะสู้รบกันที่เกิดขึ้นในรัฐคชินแล้วนะครับทหารพม่าและกองทัพอารากันเอก็ยังคงปะทะสู้รบกันอย่างดุเดือดในรัฐยะไข่นะครับ ในจังหวัดปูนากุนนั้นบ้านเรือนของชาวบ้านได้รับความเสียหายมากกว่า แปดสิบเปอร์เซ็นต์ แล้วนะครับ เริ่มตั้งแต่เมื่อในวันที่ ยี่สิบเอ็ด กุมภาพันธ์นั้นเป็นต้นมานะครับทางกองทัพอารากันเอได้บุกโจมตีฐานทัพของทหารพม่าคามายะ ห้าห้าศูนย์ ที่ตั้งอยู่ในพื้นที่จังหวัดปูนากุนจนถึงในวันที่ สิบ มีนาคมนะครับทางฝ่ายทหารอารากัน เอ เอ จึงจะสามารถยึดได้สำเร็จ เพราะทั้งสองฝ่ายเกิดการปะทะสู้รบกันอย่างหนักเป็นเวลา สิบสาม วันนะครับส่งผลให้บ้านเรือนของชาวบ้านได้รับความเสียหายมากกว่า แปดสิบเปอร์เซ็นต์ และในพื้นที่จังหวัดอื่นๆก็เกิดการปะทะสู้รบกันอย่างดุเดือดด้วยเช่นเดียวกันบ้านเรือนของชาวบ้านก็ได้รับความเสียหายเป็นจำนวนมากด้วยเช่นเดียวกันนะครับมีชาวบ้านเสียชีวิตจากการสู้รบและได้รับบาดเจ็บจากการสู้รบเป็นจำนวนมากนะครับส่วนในรัฐกะเหรี่ยงนะครับก็มีรายงานว่าทางฝ่ายกลุ่มแนวร่วมทหารกะเหรี่ยงได้บุกยึดฐานทัพของทหารพม่าในจังหวัดเมียวดีนะครับสองฝ่ายเกิดการปะทะสู้รบกันอย่างดุเดือดในขณะนี้ เมื่อในวันที่ สิบเอ็ด มีนาคมที่ผ่านมานะครับในช่วงเวลาตอนเย็นนั้นทางกลุ่มแนวร่วมทหารกะเหรี่ยง เค เอ็น แอล เอ ร่วมกันปลุกยึดฐานทัพของทหารพม่าฐานพลูนะครับซึ่งฝ่ายทหารกะเหรี่ยงใช้เวลาเพียง ห้า นาทีก็สามารถยึดได้ฐานทัพของทหารพม่าได้สำเร็จแล้วนะครับ หลังจากฝ่ายทหารกะเหรี่ยงนะครับสามารถยึดได้ฐานทัพของทหารพม่าแล้วนะครับ ทางฝ่ายทหารพม่านะครับได้ส่งกองทัพอากาศมาทิ้งระเบิดในพื้นที่ตัวเมืองเมียวดีเกือบทั้งคืนนะครับซึ่งอยู่ในพื้นที่ชายแดนไทยก็ยังมีเสียงปืนเสียงระเบิดได้ยินอยู่เป็นระยะระยะนะครับ นอกจากการปะทะสู้รบกันที่เกิดขึ้นแล้วนะครับทางกองทัพกะเหรี่ยง เค เอ็น แอล เอ นะครับได้มีการเผยแพร่ภาพนะครับอาวุธพื้นสู่อากาศนะครับเครื่องยิงต่อต้านเครื่องบินรบของทหารพม่าด้วยนะครับซึ่งในภาพนี้เราจะเห็นได้ว่าจะมีอยู่สองกระบอกด้วยกันนะครับ อันนี้ก็เปลี่ยนภาพทางกองทัพกะเหรี่ยง เค เอ็น แอล เอ ได้เผยแพร่ในวันนี้เองนะครับ ทั้งหมดนี้ก็เป็นการปะทะสู้รบกันที่เกิดขึ้นในพม่าในขณะนี้นะครับ ถ้าว่ามีความคืบหน้าอย่างไรนั้นผมจะมารายงานให้ทุกท่านได้ฟังอีก สุดท้ายนี้ผมขอขอบคุณทุกท่านที่เป็นกำลังใจให้ผมตลอดมา และอย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ และกดติดตามเอาไว้ด้วยนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมต่อไปนะครับ สวัสดีครับ